อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ณ ป่าใหญ่ที่หนาทึบแห่งหนึ่ง ได้มีนกฮูกและช้างซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากอาศัยอยู่ ทั้งสองได้แบ่งปันความทุกข์ความสุขให้แก่กัน จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ วันหนึ่งช้างออกไปหาอาหารในป่าลึก และตกเข้าไปอยู่ในวงล้อมของเหล่าปีศาจร้าย ราชาหงส์ปีศาจเพิ่งฝันไปว่าได้เสวยช้างเข้าไปหนึ่งเชือก ด้วยเหตุนี้เองบรรดาปีศาจร้ายทั้งหลายจึงพออกพอใจมากที่ได้พบเห็นช้างจริงๆ และยืนยันว่าความฝันของพระราชาของพวกตนควรจะต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ ปีศาจร้ายจึงได้จับช้างนั้นไว้และเตรียมพร้อมที่จะฆ่า ในที่สุดช้างได้พูดขึ้นว่า
ขอให้ข้าได้พบกับเพื่อนรักเก่าของข้าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเถิด
พวกปีศาจยอมตกลง ถ้าช้างสัญญาว่าจะกลับมาให้ราชาของเหล่าปีศาจกิน และช้างก็ยอมตกลงช้างจึงออกเดินทางไปพบนกฮูกเพื่อนเก่าของตน ระหว่างทางช้างพบหมาจิ้งจอก จึงได้รับคำแนะนำจากเจ้าจิ้งจอกว่า
เจ้าช้างเอ๋ย ยอมเป็นอาหารของราชาปีศาจเสียเถอะ สัตว์อื่นๆ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อน
ช้างพอได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกเป็นทุกข์ใจยิ่งนัก รีบเดินทางไปหาเพื่อนรักผู้ฉลาดที่สุดของป่าคือนกฮูก เมื่อนกฮูกรู้เรื่องทั้งหมด จึงพูดขึ้นว่า
ข้าขอไปเป็นเพื่อนเจ้า แล้วจะคิดหาทางช่วยเจ้าเอง
ทั้งสองจึงเริ่มออกเดินทางไปด้วยกัน เมื่อทั้งสองเข้าสู่ถิ่นที่อยู่ของปีศาจ นกฮูกแสร้งทำเป็นว่าเขาเพิ่งตื่นจากหลับ จากนั้นนกฮูกได้เอ่ยขึ้นว่า
ฉันได้ฝันแปลกๆ แปลกมากจริงๆ ฉันฝันว่าได้แต่งงานกับราชินีแห่งปีศาจ ดังนั้นฉันคงจะได้แต่งงานกับนางราชินีแห่งปีศาจอยู่ที่ไหน
แกไม่สามารถจะแต่งงานกับราชินีของพวกเราได้หรอก เพียงเพราะความฝันโง่ๆของแก อย่าหวังจะได้แต่งงานกับพระนางเลย
ถ้าฉันไม่สามารถทำตามความฝันของฉันเป็นจริงขึ้นมาได้ แล้วราชาของพวกแกจะสามารถยืนการที่จะกินช้างเพื่อนฉันได้อย่างไร เพราะราชาของพวกแกก็เพียงแค่ฝันว่าได้กินช้างเท่านั้นเอง ถ้าราชาของพวกแกยังยืนยันว่าจะกินเพื่อนรักของฉันให้ได้ ฉันก็จำเป็นที่จะยืนยันว่าจะแต่งงานกับราชินีของพวกเจ้าให้ได้เช่นกัน
ปีศาจร้ายรู้สึกงงจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี ดังนั้นพวกปีศาจร้ายจึงได้ปล่อยให้นกฮูกและช้างกลับไปบ้านของพวกตนได้ และนี่คือวิธีที่นกฮูกได้ช่วยชีวิตช้างเพื่อนรักของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคบบัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นเพื่อนย่อมช่วยให้พ้นภัยได้ พุทธภาษิตปราศว่าชีวิตที่อยู่ด้วยปัญญา ประเสริฐสุด
รับทำสื่อการสอนต่างๆ อนิเมชั่น การ์ตูน powerpoint Cai และโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือไฟล์อบรมการเรียนรู้ให้แก่ลูกน้อยของท่าน สามารถติดต่อสอบถามและดูตัวอย่างงานได้ในเพจนะคะ